อยู่เฮือนบ่ซ้ำมื้อนี้ โอ้สิได้ว่าอยู่เฮือนคือมืออ่ะ
แนมหาเสียงบ่ ได้ยินแต่เสียง
เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อบรรยากาศงามๆภาพงามๆ ฝากไปติดตามทาง YouTube สาวพรนี่เด้อเดี๋ยวสาวพรสิ มันคือบ่ปลดล็อกบ่เฮ้ยจะเปลี่ยนล็อกใหม่แล้วบ่
เอ้าก็บล็อกเขาบอกอยู่เด้กดลงมานี่เหลือกดนี่เออ
เจ้าเปลี่ยนล็อกใหม่แหละ เออเออลืม เอ้ย เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ เปลี่ยนล็อกใหม่กับโอ้ย
เข้ามาพี่น้องเข้ามาเข้ามา สะพอนสิกินให้อีกสองเม็ด
เจอกินแหละเจ้า
<laughs> หยอกหยอก <laughs> ผลิตภัณฑ์พามาเซีย พามาเซียเนาะพี่น้องเนาะ
ผลิตภัณฑ์
ดีสำหรับผู้หญิงทุกๆอย่างเลยพี่น้อง มีลูกยากเนาะพี่น้องสองคลอดเนาะพี่น้องหลายอย่างเนาะลงขาว
ผลิตภัณฑ์ ว่าวไปแน่เฮ้ยคอยบ่เป็นแน่ ผลิตภัณฑ์
พามาเซีย
ฟาร์มาเซีย ผลิตภัณฑ์ฟาร์มาเซีย
พามาเซีย อ๋อ พานาเซีย ว้าวผิดพี่น้องพานาเซียบ่แม่นพามาเซียพานาเซียเนาะ
พานา พานาเซีย พานาเซีย
พานา พา พานาเซีย
พานาเซีย
อ๋อพานาเซียพี่น้องโอ้ยเข้าใจผิดมาโดนนะพี่น้องเนาะ อ่านมันเป็นตัวไทยนะพี่น้องพานาเซีย พานาเซียเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้อง
นาเซีย
แล้วก็พี่น้องแล้วก็อย่าลืมเข้าไปสั่งกินเด้อพี่น้องอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนอย่าลืมไปอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สาวอนดินเสือนี่เว้ย จะดิ้นอันนี้บ่ เว้ยจะดิ้นอันนี้บ่ เพิ่นนอนกลางคืนคอยนุ่งเสื้ออันนี้นอนเพิ่น
เอาไปกัน
ตื่นมาดิ้นดิ้นผักอันนี้ นี่ดิ้น หูบในเสือนี่เด้พี่น้อง
โอ
หูบในเสือ้นี่
ข่อยพิมพ์สื่อข่อยขึ้นมาละมีแต่สื่อ YouTube ผู้อื่นป้าเต็ม
กินแล้วดีลงขาวเนาะพี่น้องเนาะดีลงขาวปวดมดลูกพี่น้องปวดมดลูกนี่กินดีๆเลยพี่น้อง ปวด
เข้ามาเด้อ
มดลูกเนาะพี่น้องเนาะ
เข้ามาเด้อทุกคนเข้ามาเด้อ
ปวดมดลูกหรือว่า โอะแล้วก็อกฟูเนาะพี่น้องอกฟู
พรพร
อกฟูหูฟิตพี่น้อง อกฟูหูฟิตเนาะพี่น้องเนาะอก
เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเข้ามา
อกใหญ่พี่น้องกินไปเลยอกมีมันสีอกใหญ่บ่อกฟูเนาะพี่น้องเนาะ
กบฟู
อกฟูหูฟิตปวดมดลูกกินแล้ว ดีลงขาวน้ำพี่น้อง
อะไรเฮ็ดเพียงไหนเออ พรพร ป้าเฮ้ย พิมพ์พรพร ป้า
เป็นภาษา
มันพิมพ์ เป็นภาษาไทยแต่มันขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันเป็นแนวนี้โหลด เข้ามาเด้อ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 ทุกคน เข้ามาเอาสิ่งดีๆ ผลิตภัณฑ์สิ่งดีๆเด้อเข้ามาเอาเข้ามาเอา พรพร พิลาไว มันขึ้นภาษาอังกฤษเนาะเนาะ เข้ามาเด้อทุกคนเข้ามาเด้อ
เข้ามาเข้ามาพี่น้องเฮ็ดให้ผิวขาวนำเด้อพี่น้อง แล้วก็สุขภาพดีผู้ ผู้ชายกิน ได้พี่น้องบ่แม่ก็สิกินมา
เออส่องไงเออส่องไงข่อยข่อยแซ่อันนี้แล้วเนาะ ข่อยแซ่ไว้แล้วเนาะส่องไงข่อยเออข่อยบ่ฮู้จัง
ผู้ชายกินก็ได้พี่น้องเบิ่งบ่แม็กสิกินเอามาเฮ้ยน้ำ
สองเม็ด เม็ดเดียวหนึ่งกินสองเม็ดโลด
<laughs> อ่ะสองเม็ดกับสองนี่คนละสองเม็ดพี่น้อง กับสะพรคนละสองเม็ดนะ ใช้ผ้าอัดดิ
เบิ่ง เขาเบิ่งก่อนเลย เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อทุกคนเข้ามาเด้อ
เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อกินแล้ว กินแล้วผัวหักผัวลงพี่น้อง <coughs> พามะพานาเซียเนาะพี่น้องเนาะพานาเซีย
กินแล้วสิมีผัวใหม่ โอ้ย เด้ สิได้ก็ ฝากติดตาม YouTube สาวพรนี่เด้อ เนาะเอาเลยเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือส่องหน่อย ส่องใหญ่กะพรพรพิละไว้อันนี้ส่องหน่อยกะ ผ่านแล้วเนาะได้พินแล้ว ก็สิมีหลายๆเพลงอยู่
มามาพี่น้องกดเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ห้ากับแปดร้อยอะกุ้
เมียง
ยเพลงแต่ละเพลง
<laughs> มามาพี่น้องเข้ามาเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
ปิดกัน เข้ามาเข้ามา กินไปละ
กินไปแล้วจังเม็ด กินไปแล้วเนาะพี่น้องฟิตสาวขึ้นใหม่เลยพี่น้อง
บูจักสิตดเอเพียง
โอ้ยเจ้าโต๊ดเลยพี่ยัง
เจ้าห้าง
<laughs> เสียงมันออกแต่ก้นเจ้า
มาตดใช่ของ โอเค โอเค
หยอกน้องพี่น้องบอแม็กตนเองเนาะ เดี๋ยว
มึงดีๆเดี๋ยวจะน่าลงปรีแตนต่อตาอีก ผมเข้าหดบ้านโลด
มามาพี่น้องมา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 เด้อมาเด้อ กินแล้วฟิตจำผู้สาวขึ้นใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
กินแล้ว ฟิต
อ่าสิมานอน สิมานอนดมหำกันเลยได้มัน เนาะ
พ่อรักพ่อหลง กินแล้วพิษผู้รักผู้หลง เพียงให้ชื่อชื่อยานี่ ยาสมุนไพร
ฮะ
ปะเพียงชื่อยาสมุนไพร
เอาอันพระพาพันพานาเซีย
พันนาเซีย พันนาเซียกินแล้วผัวรักผัวหลงกินแล้ว กินแล้วให้ กินแล้ว ส่งข้าวหมดลูกส่งข้าวเหือแล้วก็ ส่งข้าวมีกินเหม็นแล้วก็ ประจำเดือนมาบ่ปกติ
แมนทุกอย่างเลย
ก็กินได้
กินได้พี่น้องมียิ่งผู้ชายกินได้มียิ่งกินดีเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องพานาเซีย
พานาเซีย
สิไปใช่อีกห้าหกมื้อนี่ แพงอีหลีพี่น้องเลย
อ้าจักสิหอมไหม
บ่เคยพิดกันจักเทื่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่คบกันมา
โอเคคนนี้
แพงตลอดพี่น้องเอ้ย
โอเค โอเคคนนี้เต้คอยจะว่า
กินอันนี้แหละผัวหักผัวลงเลยพี่น้องหักลงตลอดเลยคอยนี่กะ
โอเค
บ่เคยปิดกันจักเทื่อ เอาใจเก่งตลอดพี่น้องเอ้ย
อยากจองอยากอยากจองคนหันใช่
กินแล้ว แบบแบบบ่เคยปิดกันเลยนะ
โอเค
หักกันตลอด หลงเพิ่นตลอดพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินอันนี้แหละ
น้ำอย่าว่าแห้งร้ายน้ำลายเฮ็ดผง
เนาะ
อย่า โอ้โอ้แต่ละสิมา
บ่มาแล้วผม
เขาจังนอนอัน
อ่าพี่น้องก็อย่าลืมไปไปสั่งได้เด้อพี่น้องผลิตภัณฑ์ของเพิ่นก็ ก็ผู้ใดเห็นในไสก็สั่งกินได้เด้อพี่น้องเด้อดีอีหลีพี่น้อง บ่แม็กกับซาบอนกับศิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลิตภัณฑ์เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องบ๊ายบาย
มาแม่ให้น้ำหำมา
พอแล้วปะพี่น้องบ๊ายบายทางนี้ก็